ไหนเนี่ย ของก็อยู่นี่หว่า เฮ้ รู้สึกว่าตอนนี้เราน่าจะยาถูกย้ายมาอยู่ที่ ไม่ไกลไม่ไกลมั้ง ป่าสน เอ้ยไม่ใช่ ป่า เอ้ย ป่า เอ้า กล่อง มีกล่องด้วย ไปเปิดดูสิ โอ้ มีแอปเปิลน่าสงสัยนี่อีกแล้ว แล้วก็อะไรอ่ะ โอ้ รอบนี้มาเป็นกระดาษเลย โอ้ Swift แอปเปิล หมายถึงอันไหนเหรอ เดี๋ยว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 อืม โต๊ะคราฟหน่อย Swift คืออันไหนเอ่ย เฮ้ย ดูสิ จึ๊บ มันอยู่ตรงนี้ Swift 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 อันนี้เปล่า S I F S W I F T เนี่ย เออ ใช่ อันเดียวกัน ต้องใช้ไอ้อะไรตีนกระต่าย แสดงว่าผมต้องไปทะเลทรายสินะ แล้วแถมอันนี้มาให้ด้วย เอาของแถมเหรอ กิน ไม่เอาเอา ไอ้กินรอบนั้นเราได้อะไรนะ เราได้กระโดด โอ้ เหมือง โอ้ ยังสูง ยัง ยังน่ากลัวเลย ไม่กล้าไป เอาไว้ทีหลังแล้วกัน เดี๋ยวลองกินดู What? โหลดหรือไง โหลดเอฟเฟกต์อยู่หรือไง โหลดความน่ากลัวอะไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพื่อ โอ้ อะไรอ่ะ รอบนี้กินแล้วไม่ได้อะไรเลย อืม แสดงว่าผมต้องเดินหาทะเลทรายสินะ งั้นเดินหาแล้วกัน อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย นี่มันป่าอาคาเซีย เออ ป่าอาคาเซีย จำได้แล้ว เนี่ยไม้ส้มๆที่เราเนี่ย ที่เราอยู่เนี่ย เออ อาคาเซีย ปะโถ แล้วทะเลทรายมันอยู่ทางไหนอ่ะ แล้วมันต้องคราฟด้วยอ่ะ เอาแล้ว อืม ก็คือคิดว่าน่า เขาน่าจะแถมแอปเปิลไอ้นั่นมาให้ด้วย แล้วก็ แล้วเขาเหมือนเขาจะแถมแอปเปิลมาให้ลูกหนึ่ง แล้วก็จะให้ไอ้นี่มาด้วยอ่ะ ใบ ใบ ใบบอก บอก บอก quest มั้ง เนี่ย เป็นกระดาษโง่ๆ แต่แค่มีชื่อแค่นั้นเอง แล้วทะเลทรายมันอยู่ทางไหนเนี่ย แสดงว่าผมต้องหากระต่ายก่อน ถ้าผมจะคราฟอ่ะ โอ้แต่กระต่ายมันตียากอ่ะ มันมันกระโดด มันวิ่งโคตรไวเลย ตอนนี้ผมเจอ นี่มันไม่ใช่ เอ๊ะแต่เก็บแต่แต่เก็บไอ้อ้อยไว้ก่อน เผื่อ quest ต่อไปมันให้ทำ ชัวร์เลยอ่ะ มันต้องให้ทำไอ้แอปเปิลนี้ให้เสร็จก่อนแน่เลยอ่ะ เก็บมา นึกว่าจะใช้อ้อยซะอีกอะเนี่ย จะใช้ตีนกระต่าย แล้วทะเลทรายมันอยู่ไหนเนี่ย หานานแล้วนะ อืม มันอยู่ไหนอ่ะ เราต้องหากระต่าย มันมีกระต่ายป่ากาแคชเชียร์ไหม ไม่น่ามี มันอยู่ไหนอ่ะ ผมต้องไปทางไหนอ่ะ แล้วอยู่ดีๆก็ขึ้นมานะ แล้วก็มีให้อ่ะนะ ก็คือถ้าเราทำภารกิจอันแรกเสร็จ อันที่สองก็จะปรากฏกล่อง แถวๆนั้นแหละ ไม่รู้อ่ะ เขาอาจจะให้ของแถมที่ต่างกัน แต่รอบเนี้ยเขาให้มาแค่สองอย่างคือ กระดาษกับไอ้เปิ้ลเปิ้ลสีทองทองไอ้ มันอ่านว่า Mysterious Apple ผมไป เปิด Google แปลภาษาแล้วก็ลองฟังดูแล้วอ่านว่า Mysterious Apple Mysterious <laughs> Mysterious แปลว่าลึกลับครับผม ดีนะเป็ดยังอยู่ โอ้โห อะไรอ่ะ แอปเปิลนี้กินแล้วอะไร กินแล้วกระโดดสูงเหรอ ไม่รู้อ่ะ แอปเปิลก่อนหน้าเนี้ย มันกินแล้วมันมีกระโดดสูงแล้ว แล้วก็ไอ้ quest ก่อนหน้าเนี้ย มันไม่มีกระดาษนะ แต่อยู่ดีๆเราก็ต้องทำอ่ะ รู้สึกว่ามันต้องทำ เพราะมันทำง่ายสุด เพราะอันอื่นมันยากหมดเลยอ่ะ อันอื่นมัน เอ้ย แกะ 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 ไม่สนใจละ quest เกิด แกะเท่านั้นตอนนี้ มานี่ จะไปไหน อย่ามืดนะเฮ้ย สาธุ อย่ามืด อ้าว ชืบ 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 ที่ไหนเนี่ย ชืบ โอ้ แกะ แกะ เอามาอะ เอามา เอามา เฮ้ย มัน มันดูจะมืดแล้ว เดี๋ยว อย่าหนี โอเค อืม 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 เฮ้ย เฮ้ย เจ๋งอ่ะ ดูดูดู เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวให้ดูนะ เฮ้ย มันต่อกันเหมือนเป็น เป็นโดมอ่ะ ดูอ่ะ เออ งั้นนอนตรงนี้เลยแล้วกัน แป๊บ ครับเตียงแป๊บ นี่เตียง ผมไม่ต้องไปเลือกสีหรอก เรื่องมาก อย่าเรื่องมาก นอนได้ก็พอละ มันเหมือนบ้านอะ เออ ไม้อากาเซียโตมาอย่างงี้ปุ๊บ แล้วก็มีต้นโอ๊กมาต่อ มันเหมือนไอเนี้ย อะไรอะ เป็นทางโค้ง เหมือน เหมือนถ้ำ ถ้ำไม้ อันนี้เดินหาแล้วเจอเฉยเลย นอนเลยกัน เพราะว่าอันนี้มันไม่ต้อง ไม่ต้องไอ้นี่เลย เดินหาก็ได้อะ เก็บเตียงมาด้วย จะ จะได้แบบว่าไม่ต้องไอ้นี่ไง เอานี้มาด้วย ไปเดินหาทะเลทรายกัน ดีนะเรามีเตียงเราสามารถนอนข้ามได้แล้ว ตอนนี้ก็เดินมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ ก็เจอแล้วทะเลทรายเดินมาเกือบครึ่งชั่วโมงอะ กว่าจะเจอ ตอนนี้เราเจอทะเลทรายแล้ว อ่า สิ่งที่ให้ทำก็คือสวิปเนาะ นะ ไปทางไหนเนี่ย มันไปทางไหนอะ มันมันใช่ทะเลทรายเปล่าเถอะ แล้วกระต่ายล่ะ สิ่งที่ผมต้องการคือเดี๋ยว ถ้าทรายมีแค่นี้ โอ้นู่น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 มีเยอะอยู่ มีเยอะอยู่ เยอะ เยอะมากเลย เนี่ย หมดแล้วเนี่ย เรียกว่าทะเลทรายได้ไหมอ่ะ ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมต้องเดินหาก่อนแต่ว่า แต่ว่ามันไอ้นี่อะนะ มันหมดแล้วเหรอ งั้นผมรอแถวนี้ก็ได้ เผื่อเจอ เผื่อมันจะเกิดอะไรอย่างงี้ ไม่เกิดหน่อยหรอ แต่วัวแกะตั้งอยู่แถวนี้กันก็ได้ คิดว่านะว่าน่าจะเกิดแหละ อันนี้คือของที่ผมไปหามาเพิ่มนะ ระหว่างทาง ไปหาระหว่างทางมา อืม มาตั้งที่อยู่อยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ไม่มีเลยอ่ะ ตอนนี้ อื มันต้องทำด้วยสิประเด็น มันไม่เจอด้วยไง ทำไงดีนะ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ว่ามันอยู่แค่ทะเล อืม เดินเล่นอยู่ดีๆ ก็เจอ อ่า Nether Ruin นะ เนี่ย เพิ่งเดินมาเจอเมื่อกี้เลย เดินมาจากทางนู้นอ่ะ เดินมาถึงนี่เลย เดี๋ยวดีก็เจอ อืม โอเค ได้เหล็กเพิ่มมาก้อนหนึ่ง แล้วก็ ขาว สไตเดอร์ อ๋อ คืออะไรวะ ใส่ไว้ก่อน ฟักทอง โอ้ ได้สองอัน เออ ผมไม่มีที่ขุดเหล็ก เอ้ย คราฟดิ เรามีเหล็กอยู่สามก้อนพอดีนี่ คราฟเลย คราฟเลย เก็บ เก็บทองไว้หน่อยดีกว่า เผื่อทำอะไรได้ ทอง คราฟอันนี้ก่อน แล้วก็ เอาที่ขุดเหล็กมา โอเค แล้วก็ ขุดเลย โอ้ เสียงอะไรอ่ะ ฮึบ ไม่ถึงว่ะ ไม่ ไม่ถึง เก็บ เหยียบ เหยียบตรงนี้สิ ฮึบ เอา ฮึบ เอา เอา ฮึบ ฮึบ โอเค ได้แล้ว โอเค ไป เดินทางต่อ ผมจะไปไบโอมหิมะนะ ตอนนี้มันยังไม่มืด เราเดินทางต่อได้เลย มันเป็นทรายๆอ่ะ ไม่รู้จะมีไหม ไม่น่ามีนะ เป็นพื้นที่โล่งๆอ่ะ อืม ผมวิ่งไปทางโน้นดีกว่า ดำน้ำก็ได้ โอ้ย จะไม่มีตัวอะไรมากัด มีไหม กระต่าย โอ้โห กระต่ายตัวสีเขียว อ่ะ ผมว่าตรงนี้อันตราย ผมว่าไปต่อดีกว่า ผมนอนดีกว่า ชิว เจอ คิปเลอร์ คิปเลอร์ คิปเปอร์ โอ เรียบร้อยให้เพื่อนตาย รู้สึกว่าผมจะของเต็มนะ นี่ไง เต็มจริงด้วย ได้ฟักทองมาสองอัน เอาไงดีอ่ะ จะมีไหมกระต่ายแถวนี้ ขอตัวเดียว ว่าจะถ้าตัวเดียวมันก็อาจจะไม่ได้ก็ได้นะ ใครจะไปรู้ มีแต่เต่าอ่ะ เอาเต่าแทนได้ไหม ตัวเต่าดอก ผมเจอผึ้ง ผมว่านะ ผมจดพิกัดไว้หน่อยดีกว่าวะ อ่า ล่วง เอ่อ พิกัดคือ เก้าศูนย์หกหนึ่งสองเก้าสี่ อ่า จำไว้นะ จำ จำไว้ จำไว้ก่อน เผื่อแบบว่า quest ต่อไปให้ craft ไอ้แอปเปิลที่มันต้องใช้น้ำผึ้งอ่ะ ผมเห็นอยู่ ไม่รู้ว่ามันอยู่ มันจะอยู่ใน quest ไหน หรืออาจจะไม่ได้ให้ทำก็ได้ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เดินทางต่อดีกว่า ตามหากระต่าย เรามาอยู่ในป่าอะไรเนี่ย ป่าไม้ขาวเหรอ อืมฮึ ตอนนี้ยังไม่มืดนะ เดินทางต่อได้เรื่อยๆ เนื้อหมาแทนได้ไหม กินเนื้อหมา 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 ตอนเนี้ยเดินมาจะสองพันบล็อกแล้วนะ เลขซ้ายสุด ไอ้เลขขวา ขวาสุดอะ พันจะพันห้าแล้วเนี่ย เนี่ย เนี่ย อีกไม่กี่บล็อกเนี่ยก็พันห้าแล้ว ผมว่าอ้อยผมมีเยอะแล้วนะ ถ้าอีกนิดนึงก็คงทำฟาร์ม เปิดฟาร์มอ้อยได้เลยอะ เนี่ยมันเจอ เจอง่าย ไอ้อ้อยเนี่ย กินกิน เก็บมา เก็บมา เก็บมาก่อน อะไรไม่รู้เก็บมาก่อน แล้วมันมีโอกาสตกได้ไหมอะ ตกได้ผมก็จะลองตกดู ผมว่ามันไม่ได้หรอก มันยากของแบบนี้ อืม ไบโอมอะไรอีกทีนี้ อะไรอะ ไบโอม หิน มีทองแดง ต้นไม้ มีถ่าน ต้นไม้ เอ้ย ถุย ทึด ทึด มีเหล็กให้ โอ้โห ผึ้ง ผึ้งอีกแล้ว เออ ผึ้งมันหาง่ายอะ แต่ quest มันให้ทำอันเนี้ย เพราะถ้า quest ให้ทำไอ้แอปเปิลที่มันใช้น้ำผึ้งคงเสร็จไปนานแล้ว เราเจอผึ้งทั้งสองที่แล้ว โอ้ย ที่ไหนเนี่ย อ๋อ กระต่าย หรือกระต่ายมันเกิดตอนกลางคืนเนาะ เกิดเหมือนซอมบี้อะไรเงี้ย What ตื้อดึง ตื้อดึง วาย ถ้าทุบมันโกรธเราแน่ เออแต่ว่าถ้าผมคิดว่า quest ต่อไปอะ ไม่แอปเปิลสีแดงอะ แกแอปเปิลสีม่วง คิดว่านะ เพราะอันนี้แอปเปิลมันเป็นสีเขียว มันไม่มีเลย มันมีแต่ monster เนี่ย กระต่ายเกิด อะไรเหรอเออ เนี่ย มีแต่ม็อบเกิดเต็มเลย มีทั้งซอมบี้ skeleton แล้วก็น้องเขียว ไหนละกระต่าย กระต่ายที่ผมต้องการอยู่ไหน ไม่มีเลย นอน นอน นอนไม่ได้ นอนไม่ได้ เฮ้ย อุ้ย ดีนะผมได้ยินเสียง เนี่ยโดนบึ้มตายไปแล้ว ชอเฮ้ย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  What the เอ้ย อะไรอ่ะหุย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  หุยหุยหุยอะไออะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงเกาะแตกเลยปัดเว้ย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 ว่ะ ไหนเนี่ยโอ้ อยู่นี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 ่ เฮ้ยแล้วมาจุดเริ่มต้นเลย แต่นะ ครับของใหม่แป๊บ โอ้อะไรวะเนี่ย ยื้ออยู่ดีก็มีไอ้ตัวอะไรสักอย่างเว้ย อู้ซอมบี้ เฮ้ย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 อย่าอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง เอาเอามือมือตบมือตบ ต่อยกันบ้าล่ะต่อยกันบ้าล่ะต่อยกันไหม มันไม่มันไม่เช้าเลยแม้แต่นิดเดียว โอ้โหเอามือตบจนตายอ่ะคิดดู เฮ้ยจะอะไรนักหนาเนี่ย ไม่ไหวแล้วนะ ขุดหลุมอยู่แป๊บ อย่ามายุ่งกับผมเอาไปวะ เอาละเอาละเล่นกันในนี้แหละอะ ไม่มีโอกาสได้ตีกลับหรอก แต่จะต้องตายด้วยฝีมือของฉัน เออเอาของเก็บก่อน What โอ้โหดูนะขนาดของขนาดตาย มันยังมาหลอกหลอนแล้วมันแถมไอ้นี่มาให้อีกแล้ว แล้วแถมสองเลยรอบนี้โอ้โหไม่นะ ไม่ ตายแต่ไอเนี้ยมันมาไหม มันยังอยู่อยู่เลยเนี่ยบะโถเอาวางไว้นี่ก่อนละกันลองชิมดูสักอัน ของแถมใหม่ ได้อะไร jump boost อีกแล้ว เหมือนย้อนเวลามาเล่นตอนแรกเลยอะได้ jump boost เหมือนกันเต๊ะหวัดดีชาวโลก วู้วู้วู้ What the เอ้ย นี่ไง บอกแล้วอย่าเล่น บอกแล้ว บอกแล้วอย่าเล่น เออ เออ แกตีฉันไม่ได้แล้ว แบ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 อ๋อ รู้แล้ว แอปเปิลลูกแรกพอกินไปอ่ะ มันจะเป็นเหมือน quest แรก ก็คือเราจะได้ jump boost ขึ้นมา แต่อันที่สองนี่ไม่รู้เหมือนกันนะ ทำไมมันเหมือนกับตอนแรกเลยอ่ะ เหมือนเราโดนย้อนกลับมาเล่นอีกทีนึงอ่ะ เหมือน reverse แล้วกลับมา play อีกรอบนึง เหมือนกลับมา replay อะไรอย่างเงี้ย คือตายแต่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  quest มันยังเป็น quest สองอยู่นะ โอเค อันที่สองอ่ะ เหมือนกันเลย แสดงว่าถ้าที่ผมคิดนะ ก็คือถ้าผมตายปุ๊บ ผมจะได้แอปเปิลตามจำนวน quest ที่ผมได้ ก็คือตอนนี้ผมได้ quest มาสองใช่ไหม อันลูกแรกอ่ะ มันกินแล้วมันได้ jump boost เหมือน quest แรกเลย และอันที่สองมันกินแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือน quest สองเป๊ะ What อย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้ สุดยอด โอ้ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ แต่ผมต้องต้องหากระต่ายอยู่นี่ แต่ว่ามันไอเนี้ยเขาเรียกอะไร เหมือนมันย้อน มันเหมือนมันย้อน ย้อน ย้อนมาจุด จุด จุดเกิดจุดแรก แต่ว่ากล่องไม่มีแล้วนะ กล่องไม่มีเหมือนตอนแรกแล้ว แต่ว่าแถมมาให้ในตัวเลย แต่แถมมาสองอัน เนี่ยแปลก แปลกหนึ่งคือ กินอันแรก เหมือนตอนแรกที่กิน เป๊ะ อันที่สองก็กินเหมือนตอนที่อยู่ที่สอง เป๊ะ มันจะเป๊ะอะไรแบบ แบบนี้นะ ฮัลโหล มีไหมจ๊ะเจ้ากระต่าย มีแต่เต่า กระต่าย ขอล่ะ อยากเจออ่ะ ไม่เอา ผมยังไม่อยากอันนี้ ผมไม่อยากไปไหนแล้วอ่ะ ไม่อยากไปไหนแล้วอ่ะ ผมกลัว หรือผมตก ตกปลาดีวะ เผื่อได้ แต่ตกมันก็มีแต่ได้ปลาไหม อันนี้ไม่แน่ใจว่าตกแล้วมันได้ไหม อันนี้ไม่รู้ว่าจะตกแล้วมันได้กระต่ายไหม อันนี้ไม่แน่ใจนะ เพราะผมไม่เคยตกปลาแล้วได้เท้ากระต่ายมาเลยแม้แต่ครั้งเดียว หรือว่ากระต่ายมันจะไปเจอในหมู่บ้านปะ เออลองหาหมู่บ้านดูดีกว่า เพราะตอนนั้นผมเล่นผมว่าผมเจอกระต่ายอยู่นะ ถ้าไปเจอหมู่บ้าน แสดงว่าผมต้องวิ่งหาหมู่บ้านให้ได้ก่อน ต้องตามหาหมู่บ้าน โอเค let's go to หมู่บ้าน โย่ จะเจอไหมนะ เอาลองดูก็ได้วะ เอาไม่ลองก็ไม่รู้เว้ย อย่าตายอีกนะ ถ้าตายเราก็กลับมาจุดเดิม เอาผึ้ง หวัดดีจ้า โอ้โห ไม่คุ้นเลยที่ เอ้ย คุ้นแล้ว เริ่มคุ้นแล้ว เริ่มคุ้นแล้ว คุ้นไอเนี้ย คุ้นไม้อาคาเซีย เย้ จะมีกระต่ายไหมนะ มีแต่แมว <laughs> ผมเดินมาเฉียงเฉียงมาเรื่อยๆ มันก็เจอเอง เป็นหมู่บ้านไม้อาคาเซียนะ รู้สึกว่า ว้าว มีแตงโม มีพ่อคงพ่อค้า มีชาวบ้านเต็มไปหมด แต่ไม่มีกระต่าย กระต่าย กระต่าย กระต่ายอยู่ไหน มีแต่แมว แลกได้เปล่าวะ สวัสดี อ่า ท่าน อ่าฮะ ไม่มีนะ โอเค เราเข้ามานอนก่อน ขออนุญาตครับ เอ้า กล่องนี้มีอะไร อ๋อ กล่องนี้เราดูแล้ว ขอเวกหน่อยนะ เอาเวกกิ้ง นอน ดูสิ ปึ๊บ เช้าวันสดใสกับซอมบี้ ก็ยืนอะไรตรงนี้เนี่ย อะไรอ่ะ ต้องไปซะละ เฮ้ย เดี๋ยว น้อง น้องเขียวมาไง น้องเขียว น้อง ผมเดินสำรวจแล้วที่นี่มีบ้านมีแมวแล้วก็มีฟางค่อนข้างเยอะ ผมว่าเก็บฟางไปหน่อยด้วย ไปด้วยหน่อยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราค่อยเก็บ ขอสำรวจตัวบ้านก่อน รู้สึกว่าฟางจะเยอะมาก มากๆเลย วู้ อะไรเนี่ย เฮ้ย มีขนมปัง เก็บ โด โด ได้อะไรโดก่อน สวัสดีครับ ขอชุบได้เปล่า อ๋อ มันไม่ได้ทาสี อ่า ผมขอเย็บ เด็บ ขอเด็ด ขอเด็ด เด็บอะไรล่ะ ข้าพร้อม อ้าว พร้อม แต่มันตายแล้ว อะไรอีกแล้วเนี่ย What the What ทำไมคุณมานอนตรงนี้ล่ะ ที่นอนเยอะแยะก็มีไม่นอนอีกแก บักอีกแหละเกม คุณ ที่นอนคุณอยู่นู่นนะ ทำไมคุณมานอนตรงนี้ล่ะ <laughs> ลองเข้าไปดูบ้านหลังใหญ่ๆนี่ก่อนดีกว่า ฮะ ประตูเปิดด้วย สงสัย เอ บี ซี เปิดเหรอ อ๋อ แต่ อ้าว เฮ้ย มันต้องวางหลุมด้วย มันใคร อืม ใครแกล้งนะ ดูสิ เฮ้ย มีนี่ด้วย โอ้โห วางเลยแล้วกัน ไม่มีแอปเปิล อ้ายไม่มีแอปเปิลเดี๋ยวตัดต้นไม้หาแอปเปิลแป๊บหนึ่งนะ น่าจะมีแถวนี้ แต่มันป่าอาคาเซียอาคาเซียมันไม่มีต้นโอ๊กโอ้มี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 ตัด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  สาธุขอให้ได้แอปเปิล เร็วๆใกล้เสร็จแล้ว quest ใกล้เสร็จแล้ว เราเจอได้ไงอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ทุบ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 เผื่อได้แอปเปิลเผื่อได้แอปเปิลทุบเลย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  อะไรแปะป๊อกป๊อกเข้ามาเนี่ยอ๋อ อืมฮาเลฮาเลฮาเลเฮฮาฮาลาฮาลาฮาลาฮูเฮ ฮาเลวูลาวูลาบูดาบูดา สา อะไรก็ไม่รู้ อืม sapling sapling ไม่เอา sapling เอาแอปเปิลเอาเอาทำไมเอามาทำไม sapling sapling โอ้ แอปเปิลร่วงโอ้โหแอปเปิลร่วงทำให้เกม lag โอ้สุดยอดเลยแอปเปิลร่วงทำให้เกม lag ได้ปะโถ ไม่รู้นะเสียงตรงนี้หายไปหรือเปล่าถ้าเสียงตรงนี้หาย ผมก็จะพากเอาเองนะฮะ แต่ว่าผมว่าฟางมันเยอะมากเลยนะดูเลย วางกันเรียงรายอ่ะโอเคครับเลยแล้วกันเสร็จแล้ว quest เสร็จแล้ว quest เสร็จแล้วเอ้ยอ้าว เอเฮเฮได้แล้วเออมันคือแอปเปิลอะไรอ่ะ เปล่าหรอกที่ผมเงียบรอให้นี้มันไปก่อน ผมตัดตัดออกให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ตัดออกให้เนอะ โอเคกินเลยแล้วกัน เฮ้ย speed สามรู้สึกเขาแค่ว่องไวโอ้โหแหลก โอ้โหงั้นเก็บเก็บเก็บอันนี้เอาอันนี้ไม่ทำอาหารดีกว่า โอ้เยอะแยะเยอะแยะเหลือเกิน เขาบอกว่า craft เสร็จเนี่ย มันจะมีกล่องสุ่ม drop ในแถวนี้ ก็คือมันจะมันจะ drop มันจะ drop ไอเนี้ยน่ะ มันจะ drop เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าจะมันจะ drop แบบว่ามันจะ drop มันมันจะ drop แถวๆนี้แหละ คิดว่านะ เพราะว่าก็เหมือนไออันตอนแรกอะที่เรา craft เสร็จปุ๊บมันจะมีกล่องโผล่มา แต่ไม่รู้ว่ารอบนี้จะได้อะไรด้วยนะ เป็น Minecraft ซีรีส์ใหม่ที่ ผมจะต้องมาทำ quest ทั้งหมด หนึ่งร้อยโอ้ย ตัวอะไรไต่อ้าว ขอโทษ ขอโทษครับ เมื่อกี้อ้าวไกลใหม่ไปหน่อย หูแตกไหมเนี่ย อ๋ออ๋อได้ไปแป๊บเดียว อ๋อ นี่นี่เอาเอาเนี่ย เอ็ม แอล จี ได้นะ เพราะว่ามันก็ช่วยอยู่ มันเยอะจังเลยฟางเนี่ย ทุบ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  ของฉันของฉัน มีแลกข้าวมา มีแลกข้าวบ่ มีแลกข้าวไหมนะ มีแลกข้าวไหมนะ อือหือ เปลี่ยนมือถือใหม่ อืม ควรเปลี่ยนมือถือใหม่นะ ไม่มีคนสนับสนุนเลย <laughs> อืม อืม มันมีเยอะทุกที่จริงๆอ่ะ มีทั้งแตงโม เฮ้ย มีทั้งแตง <laughs> กำลังจะบอกว่ามีทั้งแตงโมมันอยู่ตรงนู้นเนี่ย ไอ้ เกมมาซ่อนอยู่ในนี้เองเหรอ ไหนดูสิ มีของแถมไหม ของแถม What the ของแถมไม่มี บ้านนี้ได้ไหม โอ้โห เด็กด้วย เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เท่ายังด้อย ทุย โอเค เฮ้ย กำลังจะเอาของเก็บแป๊บหนึ่ง ทำไมอยู่อันนี้ ดีๆ อันนี้มันเปลี่ยนล่ะ มันเปลี่ยนอัตโนมัติเลย เนี่ย โอ้อันที่สามครับตองแอปเปิลโอเค เอาไว้โอกาสหน้าแล้วกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ เป็นการเล่นรูปแบบใหม่ ก็ หวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วกันเนาะ ก็ถ้าเออก็เจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย ดี เอ็น พี ซี ขอนอนหน่อย What the หืม เอาซะบ่เอาซะบ่ เอาซะบ่ เฮ้ย อย่าไปทำลูกฉัน ขอโทษลูก เจ้าอย่า <laughs> อย่าทำลูกฉัน ลูก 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 ลูกเป็นไรลูก ลูก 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 โอ้ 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 ลูก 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 ลูกเป็นพระแสงอะไรเนี่ย ว้าว โอ้ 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 ตาย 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 ตายแล้ว วิ่ง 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 แต่วิ่ง วิ่ง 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 วิ่งตาย วิ่งตาย ตาย ตาย ตายแน่ ตายแน่ อะ อะ